นมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
ปู่ได้ยินชัดเจนบ่
ได้ยินชัดเจนอยู่
จ้ะ ได้ยินชัดเจนจ้ะ เลขพ่อแตกบนแตกล่างเลยเนาะ ให้ 5 ออก 95 กับ 52
แม่น
ให้ 62 ออก 52 ไปซั่น โอ้ย ผู้ใดสิรู้ว่าเลขตัวเก่ามันสิมาเนาะปู่
แม่น บ่ฮู้ว่าสิมาแล้ว
มันมาตัวเก่าเขาอีหลี
แต่ว่าเลขมันอยู่คนละสูตร แต่ว่าสูตรวิ่งน่ะมันเด่นน่ะ เด่น 2 กับ 5 อยู่ แต่ว่าบ่ได้จับใส่กัน แต่ว่ามันก็เลยมันมักตัวนี่เด้ มักตัวนี้ไปเลยฟันเด้ มันก็เลยบ่ได้ มันก็เลยหลุดไปเลย หลุดตั้งแต่ว่าก็เขาเลขวิ่งอยู่
ค่ะ เขาวิ่งแตกบนล่าง ก็ให้วิ่งมาตัวเดียวเนาะ 5 เนาะ
แม่น เพราะว่าตัวนี้สูตรนี้มันจะเอาตัวนี้เป็นตัวอย่างเด้ ตัว 5 ตัวอย่าง
จ้า
บัดนี้สูตร 2 มันนี่เป็นตัวสำรอง
จ้า
เอาพร้อมกันทั้งสามตัว สามสูตร
จ้า
มันสิมานำกันเลย
จ้า
ถึงว่ามันสิเป็นคนละสูตรก็จริง แต่ว่ามันเป็นตัวเด่น
จ้า
แต่ตามเบิ่งสถิติมันสองเทื่อ
จ้า
มันก็มาอีก บัดนี้บ่เชื่อมันว่ามันออกแล้ว
จ้า แม่นอยู่ 52 มันออกแล้วเนาะ 52 ตรงๆ ส่ำนะเนาะปู่
แม่น มันออกตรง แต่บัดนี้มันก็ออกอีกต่างหากเห็นไหม ออกล่าง เอาหมดมาออกล่าง
จ้า
โอ้ย
ก็เบิ่งปู่จับให้ได้เนาะ 32 62 ไปจั่งซี้ เพราะว่าเอา 2 เป็นหลักเนาะ อยู่ท้าย
แม่น
ถ้าปรับจับประกบกันกับวิ่ง 5 นี่ก็ 52 แต่ว่ามันก็เป็นเลขตัวเก่าเนาะ เฮาก็บ่คาดฝันว่ามันสิออกตัวเก่า
แม่นนั่นล่ะ
จ้า
แต่ว่างวดนี้ ใครเห็นอยู่ไสจับเลยเด้อ
จ้า ค่ะปู่ เอาก่อน
จับใส่กันแล้ว งวดจับใส่กันแล้ว
จ้า ปู่ เอาตามต่องวดนี้ออกวันที่ 2 มกราคมเด้อปู่ 2 มกรา 69
มันบ่ออกเนาะ
บ่จ้า มันหยุดปีใหม่ หยุดปีใหม่ปู่ จ้า
เอานี่จับคู่ให้กะ 3 ตัวเดียวเด้อ วิ่งบนล่าง
วิ่งบนล่างไปที่ 3 เม็ดเดียวโคโล จ้ะ
เม็ดเดียวโคโล ไปมักแล่นมักวิ่ง คิดว่ามันเข้ามาแล้ว มันจะเข้าอีกคือเก่า
จ้าปู่ ค่ะ
ไปมักแล่นมักวิ่ง จับคู่ให้ ตัวนี้เป็นตัวเด่น มันส้นกันสองสูตร
จ้า
2 2 ไอ้ 7 ส้นสองสูตร
จ้า
3 ส้นสามสูตร
จ้า
งวดนี้เลยจับใส่กันแบบเต็มๆ เลยเด้อ
จ้าปู่
ผู้ใดเห็นอยู่ไสก็ลองเบิ่งจักใบสองใบ
จ้า
แต่ว่าบ่สนับสนุนซื้อตะละ
จ้า
เป็นเพียงแนวทางเด้อ
จ้า จ้าปู่
อันนี้เป็นความมักความชอบเฉพาะของหลวงปู่
จ้า
บัดนี้ก็ 37 เนาะ
37
31
31
30
30
38
38
เน้นเน้นมักมัก 37เด้อ
เน้นไปที่37ส่วนตัวปู่มักเด้อนี่เด้อจ้ะ
ปูมัก บัดนี้โตร้องกันมากอะ38
38จ้ะปู่
คือมันไว้น้อยหนึ่ง
จ้ะ
นะบัดนี้เลขสามโตกะ620
620จ้ะ
3ไอ้031
031
เลขตัวนี้มันเป็นต้นกันเลขสูตรอีกตัวหนึ่งเด้อมันเป็นเลข คนละตัวเดียวกันแต่มันสับกัน
จ้ะปู่
มันสลับกันก็เลยมาเป็นตัวเลขสามตัวให้แต่ว่ามันมาตัวใดตัวหนึ่งเพราะว่ามัน
จ้ะ
มันออกไปละล้างของเราน่ะตามโค้งน่ะแต่ว่ามันติดจะไรเขาก็บ่ฮู้เนาะ
จ้ะปู่
แต่เราคันมักอะจะค่อยพิจารณาเอา
จ้ะ ตัดเลนบ่ปู่620นี่
ตัดเอาก็ได้ตัดให้เพิ่นแหน่20น่ะ
ตัดเลนนำเด้อ20จ้ะ
20แต่ว่าคันเลขตัวคันว่าเลขตัวเก่าคันว่ามันบ่เลขตัวเก่าก็เบิ่งไว้แน่62อะน่ะ
จ้ะ
อ๋อได้ออกลาวก็มีทำมาทำหน้าบน
จ้ะปู่
ไทยจังซี่นะ
จ้ะค่ะแต่ว่า031นี่มันเข้ากับสูตรหนึ่งเนาะ3130นี่มันตัดเลยเต้นในตู้ตัวนี้
แม่นเพราะว่าสูตรตัวนั้นมีแค่สองตัวเด้มี3กับ0กับ1มันมีเท่านั้น ติดต่ออยู่บ่ได้
จ้ะปู่
ติดต่อไปมันก็สิไปหนึ่งคือเก่าเพราะมันเป็นสุดเลยมันเป็นเลขสุดเลยมัน1กับ0กันไปแล้ว
จ้ะ
พวกมันเดียวไปใส่ตัวเลขก็เลยเอามาใส่ตัวนี้แล้วเนี่ยเป็นเลขสามตัวให้
จ้ะ จ้ะ คือสองอันปล่อยมานี่มันเป็น สูตรสองตัวนี่ตัวหนึ่งสูตรสามตัวตัวอีกเป็นสูตรหนึ่งเด้อ FC อย่าสับสนเด้อมันเป็นสองสูตรที่ปู่เอามาปล่อยนี่ทุกงวดปู่สิปล่อยแบบนี้เนาะปู่เนาะ
แม่น
จ้ะ
เพราะว่าเลขสามตัวเนี่ยมันเป็นซ้อนกันเลขสามตัวตัวเนี่ยตัว0 0 3 1เนี่ยมันเป็นซ้อนกันเลขสูตรตัว หลักสามมันมีสามเนี่ยมันเป็นซ้อนตัวนี้
จ้า
แต่มันมีสามตัวที่มันจะจับเป็นสี่ตัวจับบ่ได้ก็เลยมาเอา
จ้า
ตัวสามตัวนี้เป็นตลับเลยมาเอาตัวนี้เป็นเลขเป็นเลขสี่ตัวบ่เนี่ย
จ้า
คือเอาสี่ตัวตัวนี้มันแค่สามตัว
จ้าปู่
สามตัวคันที่เอาเป็นเลขสองตัวที่มันก็ได้แค่สองคู่ก็เลยเอามาใส่เป็นตัวสามตัวให้ทีนะเพื่อว่ามันมาสองตัว
จ้า จ้า เดินดีสองงวดติด
มันเป็นคนสูตรสามตัวต่างหาก
จ้า
สูตรสามตัวต่างหากมันเป็นอีกสองสูตร
จ้าแตกบนลังก็มีเด้อเนาะค่ะปู่เคยมาให้เห็นอยู่เด้อแตกบนลัง
แม่นเคยเป็นอยู่แน่
จอบดีๆแต่ว่าค่อนข้างมั่นใจแต่ว่าสามมาแฮงแต่เด้อปู่ สามมาแฮงคักคันอันสูตรที่ปู่
นี่นะ มันหลายสูตร ต้นสามสูตรนะ ตัวไอ้หลักสามนี่นะ
จ้า
อัน 7นี่มันมาสองสูตร
จ้า
แต่บางหันมันมาสองสูตร มันก็มา 52 อันนี้
จ้า ปู่ ค่ะ จ้า มันเป็นสูตรคำนวณเนาะ ก็ตามนี้ล่ะ
ว่ามันสูตรตัวเด่นมีตัวเดียวนี่คือ 7 สูตรหนึ่ง มันมี จ้า 7 ตัวเดียว จ้า เป็นเลขตัวเดียว
จ้า
เป็นเลขวิ่งก็ได้ จ้า เสียเป็นเลขวิ่งก็ได้ โยมไอ้มักเลข 7 กับไอ้วิ่งตัวเลข 7 ตัวเดียวก็ได้ มันเป็น จ้า สูตรหนึ่งนี่ แต่ว่าเอามาใส่ตัวนี้
จ้า
เพียงมันเป็นเลขตัวเดียว
จ้า
มันบ่มีตัวคู่
ค่ะปู่
ใส่ตัว 3 ซะ มันก็ เพราะว่ามันเคยมานำกันบางหันเด้
จ้า
2 5 มันก็มานำกัน
จ้า
มันไปเข้ากันปั๊บเนี่ย ตัวนี้ก็เลยเห็นว่ามันนี่เข้ากันได้ ก็เลยเอามาให้พิจารณาเบิ่ง
ปู่เลยประกบเป็น 37 เนาะปู่
37
จ้า
ตัว 3 3 ตัวเดียวนี่ มันก็เลยมาเอามาใส่กันนะ
จ้าปู่
บ่ได้ทีเด้อ
แนวทางเนาะปู่เนาะ สูตรคำนวณบ่มีไผรู้ แม่น จ้า ปู่บ่ฝันหยังต่องวดติจ้า
มันบ่ทันได้ฝันดอก
จ้า
ลองเบิ่ง วันพระก่อน เอา จ้า ฝันก็สิลงโค้งสุดท้ายให้ฝันนั่น
จ้า ก็ถือว่าปู่ปล่อยต่องวดแล้วล่ะ ให้ไปจอบไปซ้อมไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เนาะ สำหรับมักชุดใดก็จัดไว้ก่อนได้เลย ปู่ก็ค่อนข้างมั่นใจ จัดเลย 37 31 30 38 เนาะปู่เนาะ
แม่นๆ ทางเท่านั้น
จ้า จ้า เอ้า กะซั่น ได้ปล่อยเลขไปแล้วก็ให้พรเอฟซีแฟนช่องผู้เพิ่นจอบเพิ่นซ้อมอยู่แน่ปู่
ขออันอวยพรให้เอฟซีเด้อ ทุกผู้ทุกคน ใกล้ปีใหม่แล้ว ขอสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าได้มี งวดนี้ก็ขอให้รวยๆ ปังๆ นำกันทุกผู้ทุกคนเด้อคุณพระรักษา
สาธุ
เทวดาคุ้มครองเด้อ
สาธุ สาธุ นมัสการเจ้าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขปู่ลึกลับบุรีรัมย์สู่ฟังเด้อจ้ะ 2 มกรา 69 วิ่งบนล่างไฟฟันไปที่ 3 เม็ดเดียวโคโล 37 31 30 38 ส่วนตัวแล้วปู่มัก 37 กับ 38 เด้อค่ะ หนักๆ คือ 37 สามตัว 620 031 ค่ะ ชุดสามตัวนี่ให้ตัดเล่น 20 กับ 62 นำ แต่ว่าชุดนี้นะ 031 มันไปชนกันกับอีกสูตรหนึ่ง สูตรสองตัว ประมาณนี้ค่ะ เลขสูตรปู่ค่ะ นี่ งวดว่างหันกับเขาไปที่ 5 นะคะ วิ่ง 5 อันนี้ตัวงวดก่อน 5 แต่ว่าจับคู่พลาดค่ะ ออก 895 กับ 52 จ้ะ แต่ว่ากะแตกบนล่างเด้อค่ะ เลขวิ่งปู่ฟันไปที่ 5 ออกอีหลีจ้ะ เอาพิจารณาจอบซ้อมค่ะ รอเลขฝันว่าปู่จะฝันหยังบ่ รอฟังเนาะค่ะ แต่ว่าปู่ก็จะมาฟันให้อยู่ค่ะ ฟันขาดคือโค้งสุดท้ายจะมาทวนเนาะค่ะ ค่าฟันให้อีก หรือว่ารอความฝันจ้ะ ประมาณนี้ค่ะ ผู้ใดมักกะวิ่งรูดได้เลย 3 เม็ดเดียวโคโลบนล่าง เอามักจัดขัดผ่านค่ะ คลิปนี้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า